สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ดศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 024285888
สวัสดีค่ะ พบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Ford by Suptang ค่ะ อยู่กับแตงที่ Ford พระประแดงอีกแล้วนะคะ เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญ Ford ค่ะ วันนี้แตงอยู่กับรถคันนี้เลยค่ะ นี่ตัวฮอตเลย Ranger DBL XLS 6 Auto นะคะขับเคลื่อน2ล้อค่ะ คันนี้สีดำนะคะ หล่อๆเลยนะคะ เดี๋ยวนี้แตงพาชมรอบคันนะคะว่าคันนี้นะคะเขาตกแต่งอะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็มาแจ้งรายละเอียดออปชั่นของเจ้าคันนี้กันค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจกระบะ4ประตูอยู่นะคะ คันนี้คุ้มค่าเลยค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษจาก Ford แบบจัดเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลย นี่ค่ะ คันนี้ค่ะ กระจังหน้านะคะตัว FORD ค่ะ นี่แบบสไตล์ Raptor นะคะ มาพร้อมกับไฟ 3 ดวง LED ค่ะ เลือกสีได้ด้วยค่ะ ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีส้มนะคะ นี่ค่ะตัว XLS 2025 ของเรานะคะ หล่อมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ติดครอบไฟหน้าด้วยนะคะคำว่า Ranger แบบนี้ค่ะ สีแดง นี่ค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 16 ค่ะ ซึ่งจะได้ความยางนะคะที่หนาๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับลูกค้าที่ชอบเนื้อยางแบบกว้างๆแบบนี้นะคะ ก็เลือกเป็นล้อแม็กขอบ 16 ได้เลยค่ะ หล่อมากเลยค่ะ นี่ค่ะ วงแม็กนะคะจะเล็กแต่ว่าตัวยางนะคะจะใหญ่แบบนี้เลยนะคะกว้างๆแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดเราเลือกล้อขอบ 20อะค่ะ ตรงเนื้อยางตรงนี้ค่ะ จะแคบนะคะ แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ นี่มีลายให้เลือกเยอะมากนะคะสำหรับตัวขอบ 16 เบ้ารองมือจับติดเรียบร้อยป้องกันรอยขีดข่วนกันสาดข้างนะคะ นี่ค่ะโลโก้ Ranger ติดให้เรียบร้อย สำหรับหน้ายางนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแตงดูให้เลยนะคะจะอยู่ที่ 265 นี่ค่ะทับ 70 R16 นะคะ ตัวยางจะเป็นของ d e c e n t i ตัวนี้ยางคุณภาพรับประกันนะคะ อันนี้ความเกินนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะขอบไฟท้าย กระบะ liner ก็แถมฟรีทุกคันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าติดตั้ง roll bar เพิ่มเติมด้วยค่ะ ตัว Outlander GT เป็นสไตล์แบบนี้เลย จะบอกว่าไม่เจาะตัวรถนะคะ เพราะว่าเรามีเว้นรูไว้แบบนี้ค่ะ ของตัวรถ Ranger ของเรา ก็เลยติดตั้งได้แบบที่ไม่ต้องเจาะตัวรถนะคะ ให้กลัวเป็นสนิมเลย ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ โลโก้ Ranger สีแดงแบบนี้ค่ะ ลูกค้าถ้าชอบให้ซุ้มนะคะ พอดีกันก็สามารถติดตั้งคิ้วซุ้มล้อเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคันนี้ ไปค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมด้านในรถกัน นี่ค่ะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังจากโรงงานค่ะ ลายเดียวกันกับรุ่นสปอร์ตนะคะ แต่ว่าไม่มีโลโก้ปักสปอร์ตตรงนี้นะคะ นี่หน้าจอแท็บเล็ตนะคะ 10 นิ้ว ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ ตรงนี้ด้วยนะ หรือว่าวางแขนก็ได้นะคะ เก็บซ่อนได้แบบนี้นะคะ สำหรับดีไซน์ 2025 นะคะ ที่ปรับเปลี่ยนจาก 2024 นะคะ มีไม่เยอะค่ะ ตรงนี้ค่ะ เดิมจะเป็นสีดำด้าน อันนี้เปลี่ยนเป็นสีตัวรถอย่างอันนี้คันสีดำเงานะคะ ก็เปลี่ยนเป็นสีดำเงา ถ้าเกิดรถสีขาวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ตรงมือจับประตูนะคะ เดิมจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ จริงๆแล้วต้องเป็นสีดำเงา แต่ว่าอันนี้เขาเปลี่ยนเป็นสีดำด้านเพิ่มความสปอร์ตให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ดูเข้ากันกับตัวเบ้ามือจับสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ สีเดียวกันเลย ส่วนหูกระจกค่ะ เปลี่ยนเป็นสีดำด้านค่ะ จากเดิมเป็นสีตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะ จากล้อแม็กสีเทานะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำแบบ two-tone แล้วก็กระจังหน้าค่ะ เดิมเป็นสีเทาค่ะ เปลี่ยนเป็นสีดำเงาเมทัลลิก แล้วก็กันชนท้ายนะคะ 2024 นะคะ ตรงส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ แต่พอเป็น 2025 นะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ สำหรับออปชันของเจ้า XLS นะคะ เดี๋ยวแตงเริ่มที่ไฟหน้ากันก่อนเป็นแบบ LED Multi Reflector พร้อมไฟวิ่งกลางวันแบบ LED ด้วยนะคะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ ไฟตัดหมอกหน้ามาจากโรงงานค่ะ นะคะ กระจกมองข้างนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ มีบันไดข้างนะคะ แล้วก็บันไดเหยียบข้างท้ายกระบะค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นลงกระบะนะคะ นี่เห็นบันไดจิ๋วตรงนี้ไหมคะ รุ่นนี้มีมาด้วยนะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเลยนะคะ เบาะนั่งหน้าคนขับปรับ 6 ทิศทางค่ะ แล้วก็ด้านผู้โดยสารตอนหน้านะคะ ปรับได้ 4 ทิศทางเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะคะ เรือนไมล์ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย นะคะ หน้าจอนะคะ แสดงผลแบบสัมผัส Multi Touch นี่ รองรับ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธและระบบสั่งงานด้วยเสียง Sync 4A มีระบบ Ford Plus Connect สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือเปิดแอร์รอได้เลยค่ะ ช่องต่อ USB 2 จุดนะคะ พร้อมช่องต่อไฟ 12 โวลต์ 2 ช่องเลยค่ะ และได้ลำโพงมาถึง 6 ตำแหน่งกันเลยนะคะ ถุงลมนิรภัยนะคะได้ถึง 6 จุดกันเลยค่ะ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะคะ ป้องกันล้อล็อก ABS นะคะ ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESP และระบบป้องกันล้อหมุนฟรีค่ะ แล้วก็ยังมีระบบการออกตัวนะคะ ช่วยนะคะ จอดบนทางลาดชันด้วยค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ในฟอร์ดของเรามีระบบนะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำด้วยค่ะ หรือว่าระบบ ROM นั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะกำลังแรงม้านะคะอยู่ที่ 170 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ล้อเดิมนะคะก็จะเป็นขนาดที่ขอบ 17 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยาง 255/70 R17 คุ้มค่าขนาดนี้นะคะ กับราคานี้นะคะ แตงบอกเลยนะคะว่าต้องรีบนะคะคุณลูกค้า อย่าลังเลใจกันเลยนะ ให้แตงดูแลได้เลยนะคะ รับประกันเรื่องการบริการนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า DBL XLS คันนี้ค่ะ ออปชั่นคุ้มนะคะ แต่งออกมาหล่อแบบนี้เลยนะคะ ราคาเขาจะอยู่ที่ 919,000 บาทค่ะ โฉมปี 2025 นะคะ ตัวนี้ได้เบาะหนังมาจากโรงงานแล้วนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะจาก Ford นะคะ ลดแหลกไปเลยค่ะ ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ สิ้นเดือนมกราคม 68 นี้ค่ะนะคะ จากราคา 919,000 บาท เหลือเพียง 799,000 บาทนะคะ และถ้าเกิดซื้อกับซุปแตงนะคะ ลดเพิ่มอีก 10,000 บาททันทีเลยค่ะ เหลือ 789,000 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ อยากตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถปรึกษาได้เลยนะคะ ยังไงทักมาได้เลยค่ะที่ QR code นี้ค่ะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 0835440099 ได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้แตงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย